นิทานพื้นบ้านแนวสยองขวัญ เรื่อง พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำนานลึกลับที่มาพร้อมกับความตาย การครั้งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคกลางของไทยที่มีทุ่งนาว้างเขียวขจีและแม่น้ำไหลผ่านผู้คนในหมู่บ้านนั้นใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตามวิถีชาวนาแต่ในยามค่ำคืนเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าความเงียบสงัดก็มักจะถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบเล่าขานถึงเรื่องเล่าเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้ายืนยันความจริง ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าในคืนเดือนมืดชาวบ้านบางคนจะเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งเดินถือสุนัขสีดำตัวใหญ่ไว้ในอ้อมแขนและข้างๆท่านจะมีแม่ชีในผ้าขาวซีดเดินตามมาด้วย มืออุ้มแมวดำดวงตาวาววับทั้งสองเดินอย่างช้าๆผ่านถนนในหมู่บ้านโดยไม่มีใครรู้ว่ามาจากวัดใด ท่าทางของพระและแม่ชีคู่นั้นนิ่งสงบแต่เยือกเย็นจนน่าขนลุกทั้งสองจะเดินตรงไปยังบ้านแต่ละหลังและเมื่อถึงหน้าบ้านใดจะหยุดแล้วเคาะประตูหรือเอ่ยเสียงเบาเหมือนลมพัดว่า ขอเมตตาเถิดช่วยสงเคราะห์เราด้วย เสียงนั้นไม่ได้ดังแต่มักจะได้ยินเข้าไปในหูอย่างชัดเจนจนทำให้บางคนเผลอตอบรับว่าใครน่า หรือเชิญเข้ามาเถิดโดยไม่รู้ว่าได้เปิดประตูนรกให้ตนเองไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นหากใครเปิดประตูหรือขานรับคู่นั้นก็จะถูกพบเป็นศพในสภาพที่น่าสะพรึงกลัวไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่ภายในร่างกลับว่างเปล่าเหมือนถูกคว้านเอาเครื่องในออกไปอย่างประณีตจนแพทย์เองยังงุนงงชาวบ้านจึงลือกันว่าพระและชีคู่นั้นมิใช่มนุษย์แต่เป็นปอบเฒ่าที่มาล่าชีวิตมนุษย์เพื่อความอยู่รอด เรื่องนี้เริ่มโด่งดังในช่วงที่เด็กหนุ่มชื่อชิดลูกชาวนาธรรมดาคนหนึ่งในหมู่บ้านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังเล่าให้เพื่อนฟังว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงพระเคาะประตูบ้านและตนก็ขานรับไป จากนั้นก็ไม่มีใครพบเขาอีกเลยกระทั่งอีกสองวันต่อมามีคนไปพบน้ำที่สระข้างวัดเปื้อนเลือดและรองเท้าของชิดลอยอยู่เหนือผิวน้ำหลังจากนั้นหมู่บ้านก็ตกอยู่ในความกลัวผู้คนเริ่มเลี่ยงการพบพระแม่ชีในยามค่ำคืนแม้แต่พระแท้จากวัดประจำหมู่บ้านก็ยังถูกสั่งห้ามออกบิณฑบาตในยามโพล้เพล้ วันหนึ่ง ยายคำ หญิงชราเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านได้เล่าเรื่องลับที่ไม่เคยเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งในวัยสาวเธอเคยเห็นพระและชีคู่นั้นกับตาตนเองเธอบอกว่าแม่ชีในผ้าขาวซีดนั้นเดินแปลลกๆไม่ย่างเท้าเหมือนมนุษย์และแมวดำที่อุ้มไว้กลับมองเธอแล้วพูดว่าหิวเสียงนั้นไม่ใช่เสียงแมวแต่เป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆที่ดังก้องในหัว จากเรื่องเล่าปากต่อปากสู่ตำนานที่เล่าขานไม่รู้จบพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวกลายเป็นเรื่องต้องห้ามในหมู่บ้านแห่งนั้นเด็กๆถูกสั่งห้ามเปิดประตูยามค่ำคืนเด็ดขาดและหากได้ยินเสียงเรียกหรือเคาะประตูแปลกๆต้องกลั้นหายใจและไม่ตอบรับโดยเด็ดขาด เพราะหากเผลอตอบรับไป พวกเขาจะมาพรากสิ่งที่อยู่ข้างในคุณไปตลอดกาล เงาในคืนเดือนดับ หมู่บ้านหนองคูคำเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แอบซ่อนตัวอยู่กลางทุ่งกว้างในภาคกลางของไทยรายล้อมไปด้วยท้องนาแม่น้ำและป่าดงพงไพรด้วยความห่างไกลจากเมืองใหญ่ชาวบ้านที่นี่จึงใช้ชีวิตเรียบง่ายตามประสาทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายและให้ความเคารพนับถือพระสงฆ์แม่ชีวัดวาอารามอย่างลึกซึ้งมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ทว่าท่ามกลางความศรัทธานั้นกลับมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ถูกกระซิบกันอย่างหวาดผวาเมื่อยามค่ำคืนมาถึงเรื่องที่แม้แต่พระแท้ๆยังไม่กล้าพูดถึง อย่าขานรับอย่าเปิดประตูถ้าได้ยินเสียงเคาะในคืนเดือนดับ ประโยคนี้กลายเป็นคำเตือนที่คนเฒ่าคนแก่ท่องจำไว้ราวกับคาถาป้องกันภัยและเด็กๆทุกคนในหมู่บ้านก็รู้จักชื่อนี้ดี พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำนานแห่งความตายที่ไม่เคยมีคำอธิบาย ว่ากันว่าในคืนเดือนดับซึ่งไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ชาวบ้านบางคนจะเห็นพระรูปหนึ่งในจีวรสีเก่าอุ้มหมาดำตัวใหญ่แน่บอกเดินเคียงคู่มากับแม่ชีในผ้าขาวซีดๆมืออุ้มแมวดำตัวหนึ่งที่จ้องเขม็งด้วยดวงตาวาววับทั้งคู่จะเดินผ่านบ้านไปทีละหลังช้าๆเงียบๆเหมือนล่องลอยไปกับสายลม เมื่อถึงหน้าบ้านไหนพวกเขาหยุดแล้วมีเสียงเคาะประตูเบาๆพร้อมเสียงเอื้อนเอ่ยอย่างอ่อนโยนปนเศร้า ขอเมตตาเถิดช่วยสงเคราะห์เราด้วย แต่หากใครขานรับหรือเผลอเปิดประตูออกไปจ้องตาพวกเขาก็จะต้องพบกับจุดจบที่ไม่อาจย้อนคืน เรื่องเล่านี้ถูกกระซิบมานานหลายชั่วอายุคนบ้างก็ว่าคือเรื่องแต่งเพื่อหลอกเด็กไม่ให้เปิดประตูตอนดึกบ้างก็ว่าเคยมีคนตายจริงแต่หลักฐานกลับไม่เคยชัดเจนจนกระทั่งเมื่อสองเดือนก่อนชิดเด็กหนุ่มอายุสิบหกหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชิดเป็นเด็กซนแต่หัวไวชอบออกไปเดินเล่นยามค่ำคืนและในคืนนั้นเขาเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าได้ยินเสียงคนเคาะประตูบ้านพร้อมเสียงพูดแผ่วเบาว่าช่วยเราด้วยชิดเผลอตอบกลับไปใครน่าแล้วเดินออกไปดู นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ใครได้เห็นเขา สองวันถัดมามีคนพบรอยเลือดที่สนามหลังวัดและรองเท้าแตะของชิดลอยอยู่เหนือน้ำศพไม่เคยถูกพบราวกับถูกกลืนหายไปทั้งตัว ความเงียบกลืนกินหมู่บ้านหนองคูคำอีกครั้งความกลัวคืบคลานอยู่ตามเงามืดของต้นไม้ทุ่งนาและแม้แต่ทางเดินหน้าวัดเด็กๆเริ่มนอนรวมกันเป็นกลุ่มแม่แม่ห้ามลูกออกจากบ้านหลังตะวันตกดินและคำสอนเก่าแก่ก็ถูกนำมาท่องอีกครั้ง อย่าขานรับอย่าเปิดประตู ในคืนเดือนดับค่ำวันหนึ่งนนเด็กชายอายุสิบสองลูกยายคำพ่อแม่ตายตั้งแต่ยังเล็กนนอาศัยอยู่กับยายคำที่เป็นแม่ค้าขายของชำในหมู่บ้านคืนนั้นขณะที่นั่งดูทีวีกับยายเสียงหมาเห่าขึ้นพร้อมกันทั้งหมู่บ้านราวกับมีอะไรบางอย่างผ่านมา ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นหน้าบ้าน นนท์หันไปมองยายที่ตอนนี้หน้าซีดเผือดและยกมือขึ้นห้ามไม่ให้ขยับ อย่าขานรับยายกระซิบด้วยเสียงสั่นพร่า หลับตาไว้แล้วสวดบทชินบัญชรในใจอย่ามองออกไปเด็ดขาด เสียงเคาะประตูเงียบลงชั่วขณะก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาแทบจับความไม่ได้ เมตตาเถิดช่วยเราด้วย เสียงนั้นเหมือนทั้งหญิงและชายผสมกันเสียงเศร้าอย่างประหลาดที่ทำเอานนท์ขนลุกซู่ พวกเขานั่งนิ่งกันในความมืดอยู่นานหลายนาทีจนในที่สุดเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ค่อยๆห่างออกไปพร้อมกับเสียงหมาหอนไล่หลัง คืนนั้นทั้งหมู่บ้านไม่มีใครหลับสนิท ยายคำจ้องนนท์ด้วยแววตาหนักแน่นและกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังเป็นครั้งแรก ถึงเวลาที่ต้องรู้ความจริงแล้วหลานเอ๋ยเรื่องของพระกับชีคู่นั้นไม่ใช่แค่ตำนานแต่ข้าก็เคยเห็นกับตาตัวเองมาแล้วเมื่อ เสียงจากความมืด หลังคืนเดือนดับผ่านพ้นไปพร้อมกับเสียงเคาะประตูที่ยังติดหูนนท์ก็รู้ดีว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขามองหน้ายายคำที่ยังคงนั่งนิ่งราวกับถูกดึงกลับไปในอดีตกาลอันดำมืด คืนนั้นทั้งสองไม่ได้นอนต่อเลยแม้แต่นาทีเดียว รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนสาดส่องผ่านช่องไม้ของบ้านยายคำหยิบตลับไม้เก่าๆจากใต้เตียงออกมาตลับนั้นผูกด้วยด้ายแดงซ้อนหลายชั้นดวงตาของยายเศร้าหมองขณะคลายเงื่อนปมออก ข้าจะเล่าให้ฟังแต่ต้องสัญญาว่าอย่าพูดกับใครโดยไม่จำเป็น นนท์พยักหน้ารับ เมื่อข้าอายุพอๆกับเอ็งนี่แหละวัดเก่าในป่าด้านตะวันตกยังมีพระและชีจำพรรษาอยู่ ท่านทั้งสองเป็นผู้ทรงวิชาเป็นที่เคารพของชาวบ้านแต่เมื่อวันหนึ่งแม่ชีเริ่มป่วยป่วยแบบแปลกๆกินข้าวไม่ได้เลยจะกินได้ก็แต่ตับดิบเลือดสดๆข้าเห็นกับตา นนท์กลืนน้ำลาย พระรูปนั้นไม่ทิ้งชีท่านดูแลอย่างแนบแน่นทั้งสองหายไปจากวัดหลายเดือนพอกลับมาก็ไม่เหมือนเดิม พระองค์นั้นอุ้มหมาดำส่วนแม่ชีอุ้มแววดำไม่ใช่สัตว์ธรรมดามันเหมือนมีวิญญาณในตัวมองแล้วเสียวสันหลัง จากนั้นคนในหมู่บ้านก็เริ่มตาย นนท์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถาม แล้วทำไมพวกเขายังไม่ไปไหนยายบอกว่าวิชาต้องห้ามเหรอ ยายคำพยักหน้าดวงตาคู่นั้นสะท้อนแววทุกข์ มันเป็นวิชาผิดธรรมเขาเรียกว่าปอบวิชาเปลี่ยนจิตให้กลืนร่างของสัตว์เพื่อเป็นสื่อทำให้อยู่กึ่งมนุษย์กึ่งภูตต้องกินของสดของคาววิญญาณถึงจะมั่นคง ถ้าไม่มีใครเปิดรับเขาจะค่อยๆเลือนหาย แต่ถ้ามีคนขานรับวิญญาณพวกเขาจะเข้าร่างคนนั้นใช้เป็นพาหนะใหม่แล้วล่าเหยื่อต่อ เรื่องราวเหมือนนิทานหลอกเด็กแต่แววตาของยายไม่เคยโกหก เย็นวันนั้นข่าวใหม่ก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านลุงขวัญชายชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ปลายนาถูกรถฉุกเฉินหามออกจากบ้านในสภาพเพ้อคลั่งตะโกนเสียงหลงว่าอย่าให้มันเข้ามาหมากับแมวดำมันจะกินข้าแล้วหมดสติไป ลูกชายของลุงขวัญเล่าว่าคืนนั้นพ่อเขาลุกขึ้นมาเปิดประตูตอนดึกทั้งที่ปกติไม่เคยทำพอตอนเช้าก็เริ่มเพ้อและร่างกายอ่อนแรงอย่างรวดเร็ว หมอจากสถานีอนามัยมาตรวจอาการแต่ไม่พบสาเหตุทางกายภาพใดๆหัวใจเต้นช้าอย่างผิดปกติร่างกายไม่มีบาดแผลแต่มีจ้ำเขียวๆที่หน้าอกคล้ายรอยกดทับซึ่งเป็นจุดที่หัวใจอยู่พอดี คนในหมู่บ้านเริ่มแตกตื่นหลายครอบครัวจุดธูปบูชารอบบ้านจุดตะเกียงน้ำมันงาและสวดมนต์ตามคำแนะนำของผู้เฒ่าผู้แก่ขณะที่บางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวอาจจะไม่ได้เป็นเพียงวิญญาณเร่ร่อนอีกต่อไปพวกเขาอาจเข้าสิงใครบางคนในหมู่บ้านแล้วก็ได้ คืนนั้นเองนนนอนไม่หลับอีกตามเคยเขานอนเบียดกับยายใต้ผ้าห่มบางๆหูตั้งรับทุกเสียง จู่ๆก็มีเสียงเหมือนฝีเท้าขูดไปตามไม้กระดานหน้าบ้าน ตามด้วยเสียงแมวร้องครางแผ่ว ฮ่าฮ่า และเสียงสุนัขขู่ต่ำจากที่ไกล ฮ่าฮ่า นนรีบหลับตาแน่นและสวดบทชินบัญชรตามที่ยายสอนไว้ เสียงนั้นหายไปในไม่ช้าทิ้งไว้เพียงลมหายใจทีของเด็กชาย รุ่งเช้าหลังจากออกไปซื้อของให้ยายที่ตลาดนนพบเพื่อนกลุ่มหนึ่งกำลังมุงดูรอยเท้าประหลาดหน้าบ้านของลุงเทืองชาวบ้านอีกคนหนึ่ง รอยเท้านั้นคล้ายเท้าคนสวมรองเท้าแต่ถัดไปอีกไม่กี่ก้าวกลับมีรอยอุ้งเท้าหมาและแมวขนาดใหญ่อย่างผิดธรรมชาติ เอ็งว่าจะใช่พระกับชีไหมเด็กคนหนึ่งถามเสียงสั่น นนมองรอยเท้าเงียบๆใจเต้นแรงแต่ในใจกลับแว่วเสียงยายคำว่า พวกเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อเดินผ่านพวกเขากำลังหาเจ้าบ้านคนใหม่ ผู้เคราะห์ร้าย เสียงเล่าลือในหมู่บ้านหนองคูคำเริ่มดังก้องไปทั่วหลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นติดๆกันทั้งการหายตัวของชิดอาการคลุ้มคลั่งของลุงขวัญและรอยเท้าประหลาดหน้าบ้านของลุงเทืองผู้คนต่างพากันตั้งข้อสงสัยและหวาดกลัวว่าตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่าอีกต่อไป หลายบ้านเริ่มนำเกลือมาโรยรอบบ้านติดผ้ายันไว้ที่ประตูและหน้าต่างบ้างก็พาลูกหลานไปฝากไว้กับญาติที่อยู่นอกหมู่บ้านด้วยความกลัวว่าจะเกิดเหตุสยองรายต่อไป ในหมู่บ้านเล็กๆนี้ใครๆต่างพยายามระวังตัว แต่กับคนบางคนการป้องกันเพียงเท่านั้นกลับไม่พอ อีแพรหญิงสาววัยยี่สิบต้นๆเป็นคนขายของที่ตลาดผู้คนรู้จักเธอดีในฐานะคนปากกล้ามั่นใจและมักไม่เชื่ออะไรที่ไม่มีเหตุผล จะกลัวอะไรกันนักหนาวัดก็มีพระก็มีท่าผีมันกล้ามาจริงฉันนี่แหละจะถามมันสักคำ เธอพูดเสียงดังในตลาดวันหนึ่งทำให้ยายคำที่นั่งขายพริกอยู่ตรงข้ามถึงกับสะอึกและมองอีแพรด้วยแววตาห่วงใยปนหดหู่ คำพูดคนบางทีมันก็เหมือนเชิญแขกไม่พึงประสงค์นะลูกเอ๋ยยายกระซิบเบาๆแต่แพรไม่ใส่ใจคืนนั้นเธอกลับบ้านคนเดียวตามลำพังเหมือนเคย บ้านของแพรอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านเล็กน้อยแวดล้อมด้วยต้นกล้วยและต้นมะม่วงที่สูงทึบตกกลางคืนเสียงจิ้งหรีดและนกแสกจะขับขานปะปนกับเสียงลมที่พัดผ่านเถาวัลย์แห้ง เวลานั้นคือราวๆห้าทุ่ม เธอกำลังจะปิดไฟเข้านอนแต่เสียงบางอย่างทำให้เธอหยุดชะงัก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูสามครั้งช้า หนักแน่น ไม่ใช่เสียงของญาติไม่ใช่เสียงของเพื่อนบ้านและไม่ใช่เวลาที่ใครควรจะมา แพรขมวดคิ้วแล้วเดินไปยังบานประตู เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ขอเมตตาเถิดช่วยสงเคราะห์เราด้วย เสียงคล้ายชายชราแหบพร่าจนแทบฟังไม่ออก แพรเหลือบมองผ่านช่องหน้าต่างกระจกแล้วเห็นเงาคนสองคนยืนอยู่หน้าบ้าน หนึ่งในนั้นห่มจีวรสีเก่าท่ามกลางความมืดเธอมองเห็นหมาดำตัวหนึ่งแนบอก ส่วนอีกคนอยู่ในชุดแม่ชีสีขาวหม่นอุ้มแมวดำที่จ้องมาทางประตูด้วยดวงตาสีเหลืองอำพันวาววับ เรื่องเล่าบ้าๆแพรพึมพำในใจ เธอเปิดประตูแง้มออกเล็กน้อยตั้งใจจะด่าให้หายกลัว มาเรียกหาพระเจ้าตอนดึกขนาดนี้มันเสียมารยาทรู้ไหม ดวงตาของพระรูปนั้นสบเข้ากับตาเธอพอดี ทันใดนั้นแพรนิ่งไป เหมือนร่างกายถูกตรึงเธอไม่รู้ตัวว่าปิดประตูหรือเดินกลับเข้าห้องอย่างไรรู้แค่ว่าภาพสุดท้ายที่จำได้คือแมวดำที่ค่อยๆยิ้มยิ้มด้วยริมฝีปากที่มนุษย์ไม่ควรมี รุ่งเช้า ยายคำเดินไปตลาดตามปกติแต่ไม่เห็นแพรมาขายของอย่างเคยพอไปเคาะประตูบ้านก็ไม่มีเสียงตอบรับพอชาวบ้านช่วยกันงัดประตูเข้าไปก็พบแพรนอนอยู่บนพื้นห้องกลางบ้านดวงตาเบิกโพลงริมฝีปากแห้งผาก หมออนามัยถูกเรียกตัวมาดูอาการแต่ก็เช่นเคยไม่มีบาดแผลไม่มีรอยฟกช้ำมีเพียงสีหน้าแปลกประหลาดเหมือนกำลังหวาดกลัวสุดขีดแต่แฝงไว้ด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่ไม่ควรปรากฏอยู่บนหน้าคนที่หมดสติ ร่างกายของเธออ่อนแรงไม่ตอบสนองใดๆและเมื่อพยายามให้เธอกินข้าวต้มแพรกลับอาเจียนออกหมดแล้วเอ่ยเสียงเบาราวกระซิบว่า หมาแมวหิวหิวเลือด คำพูดนั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ ยายคำถอยหลังไปก้าวหนึ่งน้ำตาเริ่มคลอเบ้า มันเลือกแล้วพาหนะใหม่ของมันคือแพร นนท์มองภาพเบื้องหน้าอย่างพูดไม่ออกหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เรื่องเล่าที่เคยได้ยิน คำเตือนที่เคยฟัง ตอนนี้มันกลายเป็นจริง และกำลังแทรกซึมเข้ามาในตัวคนใกล้ตัวทีละคน วัดร้างกลางป่า อาการของแพรเริ่มแย่ลงทุกวันเธอไม่พูดจากับใครอีกนอกจากพึมพำภาษาประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจเสียงของเธอแหบพร่าและเย็นยะเยือกบางครั้งยิ้มเหมือนเด็กเล่นแต่บางคราวกลับจ้องหน้าคนอื่นด้วยแววตาแข็งกร้าวและหิวกระหาย เธอไม่กินอาหารปกติเลยยกเว้นเศษเนื้อดิบที่อยู่ในตลาดซึ่งหล่อนแอบขโมยมากัดกินด้วยมือเปล่า ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเริ่มปิดบ้านก่อนฟ้ามืดจุดธูปเทียนรอบบ้านและห้ามไม่ให้เด็กเล็กเดินไปไหนคนเดียวยายคำเองก็ถอนหายใจเงียบๆทุกครั้งที่มองนนท์ มันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวอีกแล้วหลานเอ๋ยมันเลือกคนใหม่ได้และมันจะไม่หยุด ในคืนหนึ่งเมื่อเสียงแมวและหมาหอนดังขึ้นพร้อมกันราวกับนัดหมายนนท์ก็ฝันแปลก เขาฝันเห็นเงาเงียบงันสองเงาเดินลานวัดเก่าเงาหนึ่งห่มจีวรอุ้มหมาดำอีกเงาห่มขาวอุ้มแมวตาแดง พวกเขาเดินผ่านประตูโบสถ์ร้าวๆและหายเข้าไปในความมืด นนท์สะดุ้งตื่นเหงื่อโซมเขาเล่าให้ยายคำฟัง ดวงตาของยายฉายแววตกใจก่อนจะเอ่ยว่า วัดนั้นอยู่กลางป่าด้านหลังหมู่บ้านเป็นวัดเดียวกับที่พวกเขาเคยจำพรรษาและเสียวิชา เขายังอยู่ที่นั่นเหรอนนท์ถาม ไม่รู้ แต่วิญญาณบางอย่างมันไม่ไปไหนหรอกมันจะวงเวียนอยู่ในที่ที่มันเคยผิดพลาดยายตอบพลางยื่นพระเครื่องเก่าให้ ถ้าเองจะไปเอานี่ไปด้วย เช้าวันต่อมานนท์ชวนพี่ก้องเด็กชายโตวัยรุ่นที่ชอบผจญภัยและสนใจเรื่องลี้ลับออกเดินทางไปยังวัดร้างกลางป่าด้วยกัน พวกเขาติดกระบอกน้ำข้าวเหนียวกล้วยสองลูกและมีดสั้นไว้ป้องกันตัว ทางเดินเข้าไปในป่าด้านหลังหมู่บ้านนั้นรกและเงียบเชียบแม้จะเป็นกลางวันแต่ก็บรรยากาศอึมครึมราวกับมีม่านหมอกบางๆคลุมอยู่ตลอดทาง สองข้างทางมีแต่ต้นไผ่สูงชันเถาวัลย์เลื้อยพันและกลิ่นอับชื้นของดิน พอเข้าไปลึกขึ้นนกและแมลงที่เคยส่งเสียงกลับเงียบสนิท เสียงฝีเท้าของทั้งสองดังสะท้อนในความว่างเปล่าอย่างน่าขนลุก ในที่สุดหลังเดินเกือบสองชั่วโมงพวกเขาก็มาถึงวัดร้าง ซากโบสถ์ผุพังมีเถาวัลย์พันแน่นวิหารหินแตกเป็นเสียงพระประธานข้างในเหลือแค่ลำตัวไม่มีเศียร สนามหญ้าหน้าโบสถ์มีรอยคล้ายร่องเท้าเดินวนไปมาเต็มไปหมด แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือกลิ่นคาวเลือดที่ลอยมากับลม นนท์หยิบพระที่ยายให้ขึ้นมากำไว้แน่นพวกเขาเดินเข้าไปในวิหารเก่าข้างในเย็นเยียบผิดธรรมชาติ ใต้ฐานพระพุทธรูปเก่ามีรอยร้าวขนาดใหญ่และมีเศษขนหมากับขนแมวสีดำติดอยู่เต็ม มันอยู่ที่นี่ก้องกระซิบ ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดเข้ามาจากทางหลังวิหาร เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นเสียงสวดมนต์เบาๆแบบที่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรคล้ายกับเสียงคนร้องบทสวดเก่าแก่เสียงนั้นแผ่วแต่ก้องในหูจนปวดหัว ก้องเอามืออุดหูส่วนนนหลับตาแน่นแล้วท่องบทชินบัญชรตามที่ยายคำเคยสอน ทันใดนั้นเงาดำสองเงาก็ปรากฏที่ข้างทางโบสถ์ พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว พวกเขาเดินเข้ามาช้าๆทีละก้าว หมาดำนั้นจ้องนนด้วยแววตาสีแดงก่ำส่วนแมวตัวนั้นส่งเสียงขู่ต่ำอย่างน่าขนลุก นนกำพระในมือแน่นพร้อมเปล่งเสียงท่องบทสวด รอบตัวของเงาสองร่างนั้นเริ่มสั่นไหวเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่างเสียงของพวกมันเริ่มครางด้วยความเจ็บปวดเหมือนถูกไฟเผา เจ้ารู้ไหม เราแค่มองหาคนที่จะไม่กลัว เสียงของแม่ชีพูดอย่างเย็นเยียบ และเจ้าก็เกือบเป็นคนนั้น ทันใดนั้นแสงสว่างจากพระเครื่องในมือนนท์ก็เปล่งรัศมีออกมา เสียงกรีดร้องของหมากับแมวประสานกันดังจนป่าทั้งผืนสถานเงาร่างของพระกับแม่ชีระเบิดออกเป็นเงาดำฟุ้งก่อนจางหายไปอย่างช้า หาหะ วิญญาณสุดท้าย หลังจากนนท์และก้องกลับจากวัดร้างกลางป่าเหตุการณ์ในหมู่บ้านก็ดูเหมือนจะสงบลงอย่างประหลาด เสียงหมาแมวหอนเงียบหายอาการของแพรก็ทุเลาลงเธอเริ่มกินข้าวต้มได้พูดคุยกับชาวบ้านบ้างแม้ดวงตาจะยังดูว่างเปล่าและเมื่อลอยก็ตามที แต่ในใจของนนท์เขารู้ดี เรื่องนี้ยังไม่จบ เจ็ดวันหลังจากเหตุการณ์ที่วัดร้าง นนท์เริ่มฝันซ้ำๆฝันเห็นเงาคนเดินวนรอบหมู่บ้าน แต่คราวนี้ไม่มีพระไม่มีแม่ชี มีเพียงเงาใครบางคนที่เดินลากขาข้างตัวอุ้มแมวสีดำในมืออีกข้างจูงหมาดำตัวใหญ่ที่ส่งเสียงครางต่ำและที่น่ากลัวที่สุดคือคนในฝันคนนั้นคือเขาเอง นนท์สะดุ้งตื่นทุกคืนด้วยเหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรงและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ บางครั้งเขาได้ยินเสียงแมวข่วนประตูทั้งที่ไม่มีแมวในบ้าน บางคืนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบบ้าน และบางวันเขามองเห็นเงาของตัวเองในกระจกยิ้มให้ทั้งที่ใบหน้าของเขานิ่งสนิท ยายคำที่เฝ้าดูทุกอย่างเงียบๆเอ่ยขึ้นวันหนึ่ง เจ้าถูกมันจ้องตั้งแต่แรก เพราะเจ้าไม่กลัว แล้วผมจะทำยังไงนนท์ถามเสียงสั่น มีทางเดียว ยายตอบพามันกลับไปที่ที่มันจากมาแล้วปลดปล่อยวิญญาณของมันให้หมดสิ้น ที่ที่มันจากมา สำนักเก่าบนเขาดินแดงสถานที่ที่พวกเขาเคยบวชเคยถือศีลและทิ้งศรัทธาไว้กลางทาง นนท์กับก้องออกเดินทางอีกครั้งคราวนี้เป้าหมายคือเขาดินแดง ทางขึ้นสำนักเก่าเป็นป่ารกชันมีเพียงซากศาลาไม้ผุๆและกุฏิเก่าที่หักครึ่งจากแรงลมพายุ ในห้องกลางของศาลาใหญ่ยังมีแผ่นจารึกไม้สลักคำว่า ศรัทธานำทางแต่ใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่ถึงปลายทาง ข้างแผ่นจารึกมีรอยเท้าสุนัขและแมวติดอยู่บนพื้นฝุ่น นนท์หลับตากำพระเครื่องแน่นและเปล่งเสียงเรียก ถ้าเจ้าจะมาจงมาที่นี่ที่ที่เจ้าเคยเริ่มต้น ทันใดนั้นสายลมแรงพัดผ่านศาลาไม้ส่งเสียงลั่นเหมือนจะถล่ม เงาดำสองเงาปรากฏตรงหน้าศาลาเงาหนึ่งคล้ายพระเงาหนึ่งคล้ายชีแต่กลับแปรเปลี่ยนรูปร่างอย่างช้า ฮ่าฮ่า จีวรหลุดลุ่ยเผยให้เห็นร่างเน่าเปื่อยดวงตาสีดำสนิทจ้องมองนนท์ไม่กระพริบ เจ้าคิดว่าคำสวดจะปลดปล่อยเราได้หรือเสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบา ไม่ใช่คำสวด นนท์พูดเสียงสั่น แต่เป็นศรัทธาที่เรามีต่างหาก เขาทำใจนิ่งหลับตาแล้ววางพระเครื่องลงบนแผ่นจารึก พร้อมกับท่องบทสวดที่ยายคำเคยสอนช้าๆและแน่วแน่ ก้องจุดธูปสามดอกปักลงกับพื้นขณะสายลมพัดวนเป็นเกลียว แสงจากพระเครื่องเปล่งประกายขึ้นราวกับตอบสนองต่อศรัทธาของผู้ถือครอง เงาดำเริ่มส่งเสียงกรีดร้องหมากับแมวที่อยู่ในอ้อมแขนเริ่มละลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ข้าไม่ได้อยากเป็นปีศาจ เสียงแม่ชีเอ่ยทั้งน้ำตา แต่ข้าหิวเหลือเกิน หิวศรัทธาที่ขาดหาย หิวการยอมรับ เสียงนั้นจางหายไปในลม เหลือเพียงความเงียบและแสงสุดท้ายจากพระเครื่องที่ค่อยๆมอดลง เมื่อทั้งสองกลับถึงหมู่บ้านทุกอย่างดูเงียบสงบอย่างแท้จริง แพรกลับมาเป็นปกติอาการหลงลืมหายไปเธอเริ่มช่วยยายคำขายของและทำบุญใส่บาตรทุกวัน แมวและหมาในหมู่บ้านไม่ส่งเสียงหอนตอนกลางคืนอีกเลย แต่แม้นนท์จะรู้ว่าภารกิจสิ้นสุดแล้วเขาก็ไม่เคยลืมแววตาคู่นั้นของพระกับแม่ชี แววตาที่ไม่ได้โกรธไม่ได้อาฆาต แต่เศร้า เศร้าที่ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยพวกเขาก่อนที่ความหิวจะกัดกินคนไปจนหมด และในทุกวันพระ นนท์ยังคงจุดธูปสามดอกหน้าแผ่นจารึกที่เขานำมาตั้งไว้ใต้ต้นโพกลางหมู่บ้าน พร้อมกระซิบแผ่วเบา ขอให้ดวงวิญญาณ ได้พบแสงสว่างในที่สุด